สวัสดีครับผมก็มาพบกับพี่หล่ออีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมวันนี้ไม่ใช่พี่หล่อพาเพลนะจ๊ะเอาวันนี้มาเป็นพี่หล่อ Duel Link นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมานะครับอ้าวเฮ้ยไม่อัด <laughs> เอาใหม่เสียงไม่เข้าฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมอ่ะสวัสดีครับพบกับพี่หล่ออีกครั้งนะครับกับพี่หล่อ Duel Link นะครับผมก็วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของทัวร์นาเมนต์นะครับที่พี่หล่อจัดนะครับผมกับบาสนะครับ OJAMACARD นะครับ The Handsome กับ OJAMACARD นะครับก็จัดการแข่งขันนะครับ Duel Link เป็นเกมนะครับเกมมือถือนะ Duel Link Tournament นะครับผมใครที่เล่นมือถืออยู่นะครับไปโหลดมา <laughs> นะครับเล่นแล้วจะติดนะครับอ่าเปไปเท่าไหร่ก็ว่ากัน <laughs> เอามาดูก็คือจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จัดขึ้นนะครับก็จัดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับถึงวันที่สามสิบก็คือจริงๆวันนี้แหละวันนี้วันนี้อัดอัดเสียงวันนี้อัดอัดอัดรายการวันนี้นะครับสามสิบก็ได้แชมป์แล้วโหสุดยอดมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางแชมป์กันดีกว่านะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่โหดนี่เรื่องความโหดนี่ใช้ได้นะครับเส้นทางของแชมป์นะครับนี่ครับตั้งแต่รอบแรกถึงรอบสุดท้ายรอบ final นะครับก็จะมีทั้งหมดห้ารอบเนอะก็มีคนแข่งทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองคนสามสิบสองคนครับโอ้โหหลาย deck มากไม่ไม่รู้ว่า deck อะไรบ้างนะเยอะเยอะมากสามสิบสอง deck นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาโฟกัสที่ deck deck แชมป์กันก่อนดีกว่าว่าเฮ้ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาดูดูรอบแรกเนี่ยครับรอบหนึ่งนะครับรอบแรกนี่แชมป์นะครับแชมป์คือคุณอะไรเนี่ยเสนีใช่ไหมเกษมวุฒินะครับหรือว่าคุณเสียงนั่นเองโหคนนี้สุดยอดนะครับน่าจะถ้าเกิดใครเล่น Duel Links น่าจะรู้จักนะเก่งมากคนนี้แล้วก็เรื่องการ์ดนี้ไม่ต้องห่วงสายเปย์โดยแท้ทรู <laughs> อ่ะโอเคไปดูรอบแรกนะครับนี่นี่ไล่มาตามสายเลยนะนี่ดูครับตั้งแต่รอบแรกก็จะเป็นเจอใครวะเนี่ยโอ้โหมองไม่เห็นว่าตรงนี้อ่ะชดช้อยใครวะเนี่ยอ่ะรอบแรกก็ชนะมาได้นะครับก็การแข่งก็จะเป็น best of one นะเล่นยกเดียวรู้ผลเลยนะครับไม่ไม่ใช่สองในสามนะครับก็เล่นยกเดียวรู้ผลก็รอบแรกก็ผ่านมาได้ปุ๊บเข้ามารอบสองมาเจอกับเทอรี่อิมสาหร่ายนี่ก็คือเต้ยนั่นเองก็รู้จักกันนะครับแล้วนะครับก็ผ่านเต้ยมาสู่สู่รอบที่สามเจอคนนี้เอ้ยคนนี้ก็เก่งเนี่ยสหรัฐเนี่ยนะแชมป์ใช่ไหมแชมป์สหรัฐใช่ไหมอ่าคนนี้เก่งมากอ่าเสียงก็ชนะมาได้นะครับแล้วก็มาที่รอบรองก็เป็น semi-final แล้วเจอกับน้องไม้นะครับถ้าเกิดใครเล่นการ์ดอยู่ที่สะพานเหล็กก็น่าจะรู้จักนะไม้นะครับนี่ก็เล่น Duel Links ด้วยนะครับผมใช้ได้เลยนะครับเข้ามาถึงรอบสี่คนสุดท้ายนะ top four แล้วก็เสียงก็ทะลุขึ้นมามาถึงรอบชิงโอ้สายล่างไม่ได้พูดถึงเลยสายล่างนี่สู่รอบชิงนี่ก็เป็นใครเนี่ยเมี่ยงใช่ไหมอ่าเมี่ยงผ่านใครมาบ้างวะเนี่ยปื๊ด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 เมี่ยงไหนวะ <laughs> ไล่ไปไม่ถูก เอิร์ธ เติร์ด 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 เติร์ดโอ้โหนะรอบแรกก็เป็นเป็นสายล่างนะครับเมี่ยงอยู่สายล่างก็ขึ้นมาเจอใครเนี่ยเจเหรอ มองไม่ค่อยเห็น อืมสายตายาวละอ่าไม่เป็นไรก็ผ่านรอบรอบแรกขึ้นมารอบสองวัสกรใช่ไหมมองไม่เห็นเออนั่นแหละ และก็มารอบสามเจอโสพล <laughs> น้องเอนั่นเองนะครับอันนี้ก็เล่นเล่นอยู่ที่ร้านพี่หล่ออยู่แล้วนะครับเล่นการ์ดจริงเหมือนกันนะครับแล้วก็เล่น Duel Links ด้วยอันนี้ก็เปเหมือนกัน <laughs> อ่ะแล้วก็ทะลุมาถึงรอบรองเจอกับ เออคนนี้เก่งมากอ่านชื่อไม่ออกเนี่ยชิตริน <laughs> บำรุงนะชัยชัยทินใช่ไหมอ่าบำรุงก็ชนะชนะขึ้นมาจนเจอกับคุณเสียงนะครับก็สรุปสุดท้ายก็เสียงก็ชนะไปนะครับ ได้แชมป์ไปอ่ะมาดูมาดู deck ดีกว่านะพูดพร่ำทำเพลงพูดเยอะเหลือเกิน จริงนี่ สุดยอดนะครับใครเห็น deck นี้แล้วก็ต้องบอกว่าพี่ครับ พี่รวยมากนะครับ <laughs> ถ้าไม่รวยมากก็ต้องใช้เพชรเยอะมากแน่นอนนะเพราะว่าอะไรแน่นอนครับทุกคนที่เล่น Duel Links ต้องรู้ดีนะครับนี่ครับ mirrorwall สามใบนะครับบล็อกใหญ่ บล็อกใหญ่สามใบนี่ก็ โอ้โหเท่าไหร่วะหกร้อยซองใช่ไหมครับแต่ว่ามีเสียงกระซิบมานะครับจากเสียงบอกว่า ผมมีเจ็ดใบครับผม <laughs> ร้องไห้ครับใครได้ยินผมมีเจ็ดใบเสียงมีอยู่เจ็ดใบโอ้โหถ้าเกมมันเทรดได้นะร้องไห้แน่ครับขอก่อนเลยครับใบแรกส่งมาให้พี่รอก่อน <laughs> ตอนนี้มีอยู่แค่ใบเดียวนี่ครับอ่ะมาดูครับ อ่า deck ยี่สิบใบนะครับไม่มี extra นะครับแล้วก็ใช้ใช้ skill ของ marko ซึนามินะครับ Mythic ใช่ไหม Mythic Depth ก็แปะแปะ field น้ำอ่า อันนี้ก็แปะแปะ field น้ำก็บวกบวกน้ำเท่าไหร่บวกน้ำสองร้อยใช่ไหมแล้วก็ลด ลดไฟปะเออ จำไม่ได้ละนั่นแหละแล้วเล่นเนี่ยเข้าไปดู ก็นี่ไอฉลามหัวค้อนสาม ไอไอปลานี่สามนะครับแล้วก็มีเรือโยมิชิปสอง อันนี้อะไร jellyfish ปะ เออไอตัวปลา นีโม่นี่หนึ่งนะครับ แล้วก็มี ปลาอีกแหละปลาอะไรไม่รู้เยอะจริงๆอีกหนึ่งใบที่เป็น rare นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไล่เลยดีกว่าปลาฉลามหัวค้อนนี่ก็คือได้มาจาก trader นะครับเป็นซูเปอร์แลกมากับ trader สามใบตัวนี้เปิดในบล็อกน้ำใช่ไหมอ่าบล็อกเดบล็อกเดลลอสสามนะครับปลานี่รวมถึงโยมิชิปด้วยก็อยู่ในบล็อกเดียวกันนะครับ แล้วก็มีไอ้นี่จะเป็น เลเวลใช่ไหม ปลานี่เลเวลเท่าไหร่วะเนี่ยเลเวลสามสิบแปดอ่าเลเวลสามสิบแปดของ marko กับกับเอ่อไอ้กับดักกับดักปลาปลาจรวดเนี่ย เลเวลสี่สิบนะครับอันนี้นี่มาจากการเก็บเลเวลแล้วก็นี้มาจาก trader นะครับ rare ปลาใบถัดไปมาจาก trader แล้วก็อีกสองใบน่าจะมาจากบล็อกน้ำเหมือนกันมะถ้าจะไม่ผิดน่าจะใช่เนาะ แล้วก็มีนี่บล็อกล่าสุดนะครับมาจากบล็อกเนปติสไอเวทเวทความเร็วสูงหมาเนี่ยนะครับ เสือเสือหรือหมาไม่รู้อะเออสองใบนี่มาจากบล็อกล่าสุดแล้วก็ที่ฮือฮาก็นี่แหละครับ mirrorwall มาจากบล็อก Meteor ใช่ไหมบล็อก Meteor เป็นกับดัก ultra rare นะครับ ultra rare สามใบบล็อกใหญ่สามใบนะครับหกร้อยหกร้อยซองอ่ะอันต่อไปก็คือเกาะเมตันเกาะเมตันนี่มาจากใครโจโนะอ่ามีโจโนะแล้วก็มีเก็บเลเวลของ Bandit Keith นี่นะครับก็มาดู deck เขาสุดยอด deck นี้นะครับลองเอาไปจัดเล่นกันดูเทคนิคการเล่นก็เดี๋ยวจริงๆถ้าเกิดใครเล่นอยู่ก็น่าจะมันมันก็ไม่ยากอะไรเนาะแต่ว่าแต่ว่าต้องมีการคำนวณ skill ใช้ได้ดีเลยแหละเก่งมากว่าว่าจะลงตัวไหนก่อนใช้ skill อะไรนะครับหลักๆก็น่าจะเป็นการลงปลาแต่ว่าเดี๋ยวไปดูไอ้นี่ดีกว่าไปดูดูคลิปดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นแต่ละรอบนะครับมีทั้งหมดห้ารอบเลยอันนี้มืออาชีพมากนะครับ save replay มาส่งมาแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หล่อจัดจัดรายการและส่งเอ่อเปิดเปิดให้ดูกันดีกว่านะในคลิปหน้าก็ยังไงก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกับทัวร์นาเมนต์นี้ทัวร์นาเมนต์แรกนะครับกับเอ่อ First Battle นะครับ thehandsome กับ OJAMACARD ที่จัดขึ้นนะครับก็ยินดีด้วยกับคุณเสียงนะครับเสนีใช่ไหมเกษมวุฒินะครับยินดีมากๆได้แชมป์รายการนี้ส่วนของรางวัลเดี๋ยวก็เราก็จะจัดส่งไปถึงบ้านนะครับผมนะครับก็เชิญชวนด้วยสำหรับถ้าเกิดมีการมีการจัดแข่ง Duel Link นะครับรายการถัดไปก็เชิญชวนเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เล่น Duel Link อยู่นะครับมาเล่นกันสนุกสนุกขำๆนะครับรายการนี้จัดขึ้นครั้งแรกนะครับแล้วก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายไม่มีค่าสมัครอะไรก็ก็มีสปอนเซอร์ก็คือเนี่ยแหละพี่หล่อ <laughs> พี่หล่อกับอาบาสจัดให้ส่งถึงบ้านนะครับไม่ต้องไม่ต้องออกไปไหนมีมือถือเล่นเกมอยู่ที่บ้านไม่ต้องซีเรียสนะครับผมก็สนุกสนุกขำๆนี่ก็ได้เพื่อนใหม่กันมาทุกคนนะครับใครที่เข้ามาในกลุ่มนี้เข้าแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะรู้นะครับว่าเออเฮ้ยได้เพื่อนใหม่กันสามสิบสองคนนะครับรวมไปถึงพี่หล่อแล้วก็มีบาสด้วยอีกคนหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ยินดีกับแชมป์ด้วยแล้วก็ใครจะลองไปจัด deck ตามนี้ดูแล้วลองเล่นดูอันนี้อันนี้ขึ้นขึ้น King ได้นะเล่นดีๆเล่นดีๆขึ้น เค โอ จี ได้สบายๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย